สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ กับโรงแรมที่มีชื่อว่าอรุณธารา เป็นโรงแรมสไตล์บูติก เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ในส่วนของล็อบบี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของห้องพักกันนะครับ ดูบรรยากาศในห้องพักนะครับ ในห้องพักค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียว เป็น Luxury Hotel นะครับ อยู่ติดริมแม่น้ำปิงด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ส่วนของห้องน้ำครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมฝั่งติดริมแม่น้ำนะครับ ส่วนของด้านหลังโรงแรม ครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอรีวิวโรงแรม Aruntara Riverside Boutique Hotel จังหวัดเชียงใหม่ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ